จาก อี พี ก่อนหน้าที่มีคนถามเข้ามาเรื่องการเริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับจิวเวลรี่วันนี้จะมาต่อ อี พี สอง กันค่ะ ในส่วนของหลังบ้านสิ่งที่ต้องคำนึงในส่วนที่ หก ก็คือ Key Resource ค่ะ เรามีทรัพยากรอะไรบ้าง เราอาจจะมีสินค้าคุณภาพดี มี packaging ดีๆ มีทำเลหน้าร้านที่น่าสนใจ มีสื่อโฆษณาที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์ อาจรวมไปถึงมีระบบในการจัดการสต็อกค่ะ ในส่วนที่ เจ็ด นะคะ Key Activity มีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราต้องทำค่ะ บางคนนะคะอาจจะเป็นการออกแบบเครื่องประดับเพื่อใช้ในการสั่งผลิต หรือบางคนอาจจะเป็นการติดตามอัปเดตเทรนด์กระแสต่างๆ เพื่อใช้ในการมองหาและก็คัดเลือกสินค้ามาลงค่ะ และที่สำคัญก็คือการถ่ายรูป การทำรีวิว เพื่อให้ลูกค้าสามารถมองเห็นสินค้าได้ค่ะ ในส่วนที่ แปด นะคะ Key Partner เรามีใครบ้างที่จะช่วยให้เราสามารถส่งมอบคุณค่าสินค้าของเราไปถึงมือลูกค้าได้ค่ะ มาดูกันที่ข้อที่ หนึ่ง กันเลยนะคะ โรงงานผลิตหรือว่าร้านเครื่องประดับขายส่งค่ะ บางคนอาจจะมีแบบอยู่แล้ว แล้วก็ต้องการสั่งผลิตกับโรงงานค่ะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะแค่มองหาร้านเครื่องประดับขายส่งที่มีแบบให้เลือกหลากหลาย อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าในการวางแผนธุรกิจของตัวเองเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่จะมองหาร้านเครื่องประดับขายส่ง หรือว่าโรงงานผลิตเนี่ยต้องมั่นใจได้ว่าเป็นร้านที่มีสินค้าที่มีคุณภาพดีจริง ๆ ค่ะ เพื่อที่ว่าจะช่วยลดอัตราการกลับมาเคลมสินค้าของลูกค้าค่ะ และต้องเป็นร้านที่คอยอัปเดตติดตามเทรนด์กระแสต่างๆ ด้วยค่ะ เพราะว่าสินค้าพวกเครื่องประดับหรือว่าแฟชั่นเนี่ยค่อนข้างมีระยะเวลาค่ะ และเรายังต้องคำนึงถึงเรื่องการให้บริการที่ได้มาตรฐานด้วยนะคะ การจัดส่งตรงตามเวลา การ reorder ให้กับเรานะคะ จะต้องตรงตามออเดอร์ที่เราสั่งไปค่ะ ข้อที่ สอง นะคะ เรามีสินค้าอยู่แล้วก็อย่าลืมมองหาร้าน packaging ดีๆค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการนำไปทำแบรนด์นะคะ ข้อที่ สาม บริษัทขนส่งค่ะ เรามีสินค้าเรามี packaging ดีๆแล้ว ก็อย่าลืมคำนึงถึงเรื่องการส่งมอบสินค้าให้กับมือลูกค้าได้ตรงตามมาตรฐาน และก็ไม่เสียหายค่ะ หรือว่าบางคนอยากจะมีหน้าร้านก็ต้องคำนึงถึงเรื่องทำเลด้วยค่ะ ในส่วนสุดท้ายส่วนที่ เก้า Cost Structure ทุกสิ่งที่เราทำล้วนมีต้นทุนทั้งนั้นค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงทุกๆ ส่วน เพื่อที่เราจะได้รู้ถึงค่าใช้จ่ายในธุรกิจของเราค่ะ เพราะว่าเราจะสามารถนำมาใช้ในการตั้งราคาขาย หรือว่าใช้ในการคำนวณระยะเวลาในการคืนทุนค่ะ ต้นทุนที่มีเนี่ยก็จะมีในเรื่องของต้นทุนสินค้าที่เราสั่งผลิตหรือว่าสั่งซื้อมาค่ะ รวมไปถึงค่าส่ง ค่าโทรศัพท์ ค่า packaging ต่างๆ ค่าเช่าหากมีหน้าร้าน หรือว่าค่าเครื่องมือในการบำรุงรักษาเครื่องเงินเป็นต้นค่ะ ทั้ง เก้า ส่วนนี้นะคะ เป็นส่วนที่ผู้ประกอบการทุกๆ คนเนี่ยควรจะต้องคำนึงถึงเลยค่ะ เพื่อนำมาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพ และก็พัฒนาธุรกิจของเราให้เติบโตขึ้นค่ะ และ trick ดีๆยังไม่จบแค่นี้นะคะ สามารถติดตาม อี พี ต่อไปได้เลยค่ะ และจะพาทุกคนไปเรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการในการเริ่มต้นทำธุรกิจ ตั้งแต่การสั่งสินค้า การจัดส่ง แล้วก็การขายเลยค่ะ